ไหนบอกว่าถ้าผมโดนปลดแล้วผลงานทีมจะดีขึ้นเหรอ นี่ตั้งแต่น้องอโมริมเข้ามานะเล่นในลีก7นัดชนะ2นัดเสมอ1นัดแพ้4นัดฮาโลยหนักกว่าเดิมลาวหนักกว่าตอนที่ผมอยู่ลาว ตอนผมคุมทีมมัน ยังพอมีหวังลุ้นบอลถ้วยกันบ้างแต่ตอนนี้นี่ลุ้นหนีตกชั้นเต็มตัวแล้ว หนักแล้วแล้ววันนั้นทำแพ้แมนซิตี้นะวันนี้จะเป็นสถิติแพ้4นัดรวดไปแล้วน่าห่วงอย่างแรงอีกอย่างนะ ดูไอ้ไมนูด่ะมันกลายเป็นคนละคนกับตอนที่อยู่กับผมเลย และคืนมันคิดว่ามันเป็นเมสซี่เหรอมันปั้มมีแหวกอย่างเดียวเลยสเปะสปาไปหมดแล้วเสียบอลไม่พักเลยไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะ เป็นห่วงนะน้องริมนะเข้าใจนะพี่เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลานะแต่ต้องระวังนะว่าพี่เซอร์จิมมันเขาเด็ดขาดมากนะ ถ้าน้องผลการไม่ไหวเขาไม่ลังเลนะ ไม่เชื่อพี่นะลองแพ้อีกสักนัดสองนัดติดอ่ะพี่ว่าไปแน่นอน